สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้ว Not MINIBIKE นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องคาบูแดดกันนะครับวันนี้นะครับ มาดูกันนะครับเนี่ยฮะอันดับแรกก็จะมีตรงนี้นะฮะลอกออกนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง ศูนย์นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับกล่องดอกสีขาวนะครับเรามาดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้ราคาถูกมากครับขายอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ครับ ผมซื้อมาครับ เนี่ยมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่างานมันจะเป็นยังไงสวยหรือเปล่านะครับ นี่ครับแกะออกมาครับ อ่านี่ห่อมามิดชิดนะครับนี่ครับ ห่อมามิดชิดนี่ครับกล่องแกะออกมาด้านในแบบนี้นะครับ เอ่อเราจะเอากล่องวางไว้ก่อนนะฮะนี่ กล่องเราจะเอากล่องวางไว้ก่อน เรามาดูตัวคาบูนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับ ห่อมามิดชิดครับนี่ มิดชิด กรรไกรมาตัดออกนะฮะ เก็บมีดก่อนนะครับ <coughs> ตัดออกดูนะครับด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไง คาบูแดด นี่ฮะ ด้านในก็จะมีตัวคาบูนะครับแล้วก็จะมีตัวสายน้ำมันทิ้งให้สองสายนะฮะมีปลอกรัด สองเส้นมาให้ครับส่วนตัวคาบูนะครับดูนะฮะ โอ้มีที่ปิดรูสองทีมาให้เลยนะครับถ้าไปใส่สีจังหวะก็ได้เลยฮะใส่ได้เลยนะครับไม่ไม่ไม่ต้องแบบหาอะไรมาปิดนะครับตรงนี้เป็นรูสองทีนะครับนี่มีที่ปิดให้ฮะ โอ้ปากนะครับปัดเงาครับเงา อุ้ยด้านในก็เงานะฮะ นี่ครับ ด้านในก็เงานี่ตรงนี้ก็เงาครับเห็นไหมครับ ปัดเงามาด้วยโอ้โห ถือว่าแบบสวยเลยนะครับตัวนี้ฮะเนี่ย ปัดปัดเงามาเห็นไหมครับขอบปัดเงาเนี่ยตรงนี้ครับเงาเลยแล้วก็มีมีด้านในก็เงานะฮะ อุ้ย ถูกมากนะครับตัวนี้ ดูนะครับดูใกล้ๆครับโลโก้ เนี่ยเลข เจ็ดสี่ เอ นะครับ เอ หนึ่งหนึ่งห้า ลงท้ายนะครับนะ ปัดเงานะครับให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลย โอ้โหสวยนะครับตัวนี้ ดูแล้วน่าจะทนนะฮะเนื้อทรายก็ละเอียดนะครับเนี่ย จับแล้วรูปดูมันมันละเอียดมันเนียนนะครับเนี่ย เนี่ยฮะเนียนโลโก้ เนียนฮะอ่ะเรามาดูลูกเร่งกันนะฮะ บางคนก็บอกลูกเร่งทองลูกเร่งชุบ เร่งทองดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ แต่ผมว่ามันอยู่ที่ความทนมากกว่านะฮะ เราไปใช้งานนะครับ เราไม่ได้เน้นแบบ เนี่ยฮะ ลูกเร่งโอ้ มาสวยนะครับเหมือนจะทองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ลูกเร่ง เนี่ย ชุบมาหนาอยู่น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หนักมือเหมือนกัน อุ้ย ได้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ เนี่ยฮะ ดูดูด้านในนะฮะหุย ด้านในปัดเงามาด้วยนะครับ เงาแวบเลย โอ้โห งานดีนะครับ ทุกรอยนะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่มี คิว ซี มีรอยแบบเขา mark จุดมาให้นะครับ พี อี คิว ซี อันนี้ปรับเร่งนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นดันลูกเร่งนะฮะ ปรับตัวลูกเร่ง ส่วนไอเนี่ยปรับรูอากาศนะฮะ ก็หมุนเข้าสุดแล้วก็หมุนออกรอบครึ่งนะฮะ การปรับจูนแค่นั้นครับผม ก็ใช้งานได้แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมมาใส่ใส่กลับคืนก่อน อันนี้ดูดูจากมุมกล้องเลยนะครับ เอ้ย ผิดทางครับ นี่ อุ้ย ถูกมากเลยนะครับ หกร้อยเก้าสิบ ได้แต่ภาพแบบ ไม่ใช่แบบงานโนเนม หรือว่างานแบบโรงงานกิ๊กก๊อก ไม่ได้มีโลโก้โลโก้ มันทำมาแบบดีดี ดีคือเขาปั่นเงาเขากลึงเขาละเอียดมาฮะ ตัวพวกน็อตเนิตอะไรต่างๆก็ เอาไปใช้งานก็น่าจะ จูนนิ่งแน่นอนครับตัวนี้รับประกัน สั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงลิงก์ให้นะครับ ด้านล่างนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ลงลิงก์ให้ด้านล่างครับ คาบูแดดสวยๆขนาดนี้ โอ้มีกล่องแบบนี้มาให้ด้วย ราคาหกร้อยห้าสิบเนี่ย มันไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยฮะ อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้นะครับ